สวัสดีครับทุกคน ทำการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Suspect นะครับ คือเป็นเกมจับผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็คือตัวละครจะเป็นสัตว์หมดเลยนะครับ นี่ผมมีสัตว์ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ชื่อเป็นสิงโตนะครับ ชื่อก็ตามนี้เลยนะครับ ดูกี้เหรอ ดูกี้ ถ้าจะชื่อดูกี้นะครับ หรือดุกก็ไม่รู้ อ่ะ มี skin ด้วยนะครับ มี shop rare epic legendary โอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ พอเลื่อนไปมามันมีอันนี้ด้วยนะครับ เท่ดีนะ ผมว่าเท่ดี common ด้วยนะครับ มี chicken ไก่ โอ้อันนี้ก็เป็นเหมือน รางวัล ต้องการอันนี้225อันนี้อะไรอ่ะ นี่ play ก่อน เฮ้ยอายุ เหรอ เดี๋ยวนะ อายุของคุณ อะไรเนี่ย สอนวิธีการ อ๋อ นี่ทำ quest โอเค เข้าใจแล้ว โอ้ ปิดก่อน เกมนี้เราสามารถเปิดไมค์แล้วก็คุยกับคนอื่นได้นะครับ คือเราเปิดไมค์ตรงนี้แล้วก็คุยกับคนอื่น แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นเป็น คน ฝรั่งกันหมดเลยนะครับ คือพูดอังกฤษ 5 3 2 1ให้เป็นอันนี้ เขียนนี้ก่อน ปุ๊บ อ้าว <laughs> ไม่มีสัญญาณตรงนี้ อันนี้มันไม่ใช่ quest เป็นกดปุ่ม แมปดู ยังไม่รู้อะ เสียง ไม่ต่อ แค่นี้ มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ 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 เอ้ย เลย พวกนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ เจอศพ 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 ตอนนี้เจอศพนะครับ เปิดเสียงหน่อย
กี้บอก
อ๋อ นี่ เป็น คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเปิดเสียง คือจะคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะคุยแชทตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก่อน สคริปต์ก่อน 6 5 4 3 2 1 เฮ้ย อะไรเนี่ย คือ อ๋อ คือโดนโหวตอ่ะ อ้าว โหวตผมทำไม โหวตผมกันทำไมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย นะ quest อยู่บนนี้ ตรงนี้ ใช่ไหม ตรงไหนกันแน่ นี่เหรอ ยังไงอะ มันเป็น quest ยังไง กดทำปุ๊บ อ่ะ เดินมาแล้วทำ quest ยังไง อันนี้คือ มันจะมีไว้ให้ทำไม ปุ๊บ ตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มี quest ด้วยเหรอ มี quest ด้วยครับ ตรงนี้มี quest ห้องน้ำ มันจะมาตอนอัปเดตเหรอ ประตูมันปิดนะครับ อุ้ย น่าสนใจ อะไรอ่ะ มี cutscene ด้วย เอ้า เดี๋ยว อ้าว มีผมโดนเผาด้วย มีผมโดนเผาด้วยเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหม มีตัวละคร สิงโตของผมโดนเผา ไม่นะ เอ้ยมัน อ๋อ มันเพิ่มขึ้นมาในนี้ คืออะไร คืออะไร มันยัง อันนี้คือผมยังไม่รู้เลยนะคืออะไร โกคือ ผมมีเพชรแค่หนึ่งเองอะ หนึ่งเพชร คือเขาจะสุ่มใช่ไหม Play เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยเหรอ มีภาษาไทยด้วย พิมพ์ด้วย อ้าว ยังพิมพ์ยังไม่เสร็จเลย เฮ้ย killer เป็น killer ครับ ผมเป็น killer ขอไปทำ quest ก่อนนะครับ เป็น killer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  ฟืบวางกับดักไป เฮ้ยมีจุดแบบนี้ด้วยเหรอ วางตรง ที่มันเนียนๆหน่อย ตรงนี้ ฟืบปึ๊บ แล้วก็ตรงกล้องวงจรปิด นี่ไงกล้องวงจรปิด ปึ๊บ งืบ กึบ ดูกล้องวงจรปิดก่อน โห มีกล้องวงจรปิดที่ตัวเราด้วย ไหนตรงไหน ไหนอะกล้องวงจรปิดมันมีไหม เนี่ยมันมีตรงนี้อยู่แล้ว อ๋อนี่เป็นอันนี้เป็นข้างบน ข้างบนตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนั้น มันไปไหนอะมันจะไปไหน ไปไหนไปไหน ทำตรงนี้เหรอ โอเค ต่อหน้าต่อตาเลยครับ อ้าวไฟก็ดับอีก มันอยู่ข้างไหนเนี่ย รอด้วย ใจด้วย มุดท่อปุ๊บมันอ๋อมันจะเป็นลูกศรแบบนี้ Imposter มีแค่คนเดียวนะครับ Imposter มีแค่คนเดียว เมื่อกี้เราจะพิมพ์ว่าหวัดดี มีเพื่อนงง มีคนงง คนไทย คนไทย ใจงง แล้วตัวเครื่องหมายอันนี้มันอยู่ตรงไหน ต้องเปิด อุ้ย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  ปุ๊บ โอ้เราไม่โดน ผมไม่โดนโหวตด้วย อ้าว อ้าว skip กันหมดเลย ไม่ nobody มันมีเวลาอยู่ด้วยอ่ะ ดีจัง มีเวลาด้วย อันนี้คือ ไปเปิด ปิดเปิดไป กลายเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่แถวนี้ ทำ quest ด้วย 6 5อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลยไปแล้ว ผมไปแล้ว ยังเดินติดอีก ไม่ทันทำ quest อะไร เพื่อนไปไหน ทางนี้มันออกไม่ได้ เจอศพอีกแล้ว 110 108 107 E ตัว E นี่ผมก็งงนะเนี่ยว่าภาษาอะไร โหวตโหวตโหวต ปุ๊บ โอเค ดีนะ ไปโหวตผม2 nobody yeah โอเค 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 ไปที่ที่มันเงียบๆหน่อยดีกว่า มาเล่นเกมก่อน เล่นเกมแล้วก็วางระเบิดไปด้วย เรามาเล่นเกมอันนี้บ้าง เกมดี ว้าว นั่นกดเรียกไปชม อะไร เขียนก่อน มี อะไร ตกลงมีอะไร <laughs> ทำไม อ่ะโหวตคนนี้ตลอด อุ้ย ต้องโหวตด้วยเหรอ เฮ้ย ตรงกลาง ออกไปเลย โห มี โห หุย เป็นตัวนี้ อุ้ย เพื่อนเราโดนออกอะ เพื่อนเราโดนออก ทำไงดี เอฟก่อน โพสปิด อะไร ทำไมอะ ทำไม อะไร อ้าว แพ้เหรอ แพ้อะ ปิดเลย อ๋อ มันเป็นรายงาน ไม่ โอ้โห โอเค ทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้ว ก็ไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย